สวัสดีนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่าข้อมูลมีทั้งหมดกี่ประเภท และแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง สำหรับชั่วโมงนี้ครับ เราจะมาเรียนรู้กันถึงการรวบรวมข้อมูลนะครับ ว่าการรวบรวมข้อมูลนั้นมีขั้นตอนทั้งหมดกี่ขั้นตอน และแต่ละขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับที่นักเรียนจะต้องทำก็คือการกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ เป็นการกำหนดว่าการรวบรวมข้อมูลนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร และมีขอบข่ายในการค้นหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ ที่นักเรียนจะต้องทำในการรวบรวมข้อมูลในแต่ละครั้งนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน และตรงตามความต้องการที่นักเรียนต้องการใช้ครับ ขั้นตอนที่2นะครับ คือขั้นตอนการวางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล การเลือกแหล่งข้อมูลนะครับ ที่มีความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหน่วยงาน หรือเอกสารต่างๆ จะช่วยให้นักเรียนได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ น่าเชื่อถือ และสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ขั้นตอนที่3ครับ คือการกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล การเลือกวิธีการรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้อง จะทำให้นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ชัดเจน และนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่4ครับ คือขั้นตอนการค้นหาและรวบรวมข้อมูล ในขั้นตอนนี้ครับ ก็คือเป็นขั้นตอนที่นักเรียนลงมือปฏิบัติตามแผนที่ได้วางไว้ในข้อ 1 2 และ 3 นะครับ เพื่อทำการรวบรวมข้อมูลที่นักเรียนต้องการใช้ และนำมาใช้ประมวลผลนะครับ ข้อที่5ครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ คือการสรุปผลข้อมูล หลังจากนักเรียนได้ทำการรวบรวมข้อมูลแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องนำข้อมูลที่นักเรียนได้มาครับ มาสรุปผล เพื่อนำเสนอให้ตรงตามความต้องการ ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่นักเรียนได้กำหนดไว้ในตอนแรก แล้วนำเสนอออกมาในรูปแบบเอกสาร รายงาน หรือการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการที่นักเรียนได้จัดทำไว้ในตอนแรกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่า ว่าการรวบรวมข้อมูล คือการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มารวบรวมไว้ในรูปแบบที่เหมาะสม ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ประกอบไปด้วย การกำหนดวัตถุประสงค์ การวางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล การกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล การค้นหาและรวบรวมข้อมูล และการสรุปผลข้อมูล ก็จบกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ